พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านนะจ่าทวี ยังมีของดีอีกเยอะและของดีส่วนหนึ่งนะฮะก็ซ่อนอยู่ในห้องแห่งความลับ <laughs> น่ากลัวไปเปล่าห้องนี้แหละครับ
ลุงจะพามาดูห้องแห่งความลับทำไมถึงเรียกห้องแห่งความลับล่ะคะ
เพราะว่ามันยังไม่ได้จัดระเบียบอะไรครับ เพียงแต่เอามาเก็บไว้บางอย่างเอาลงมาเพื่อทำความสะอาดครับ
ว้าวบ๊อบบี้
เชิญครับเชิญ
โอ้โห
คล้ายๆโกดัง
คือโกดังสำหรับเก็บพักไว้ก่อน
ของ
ครับ
โอ้ เตานี้เตานี้เยอะมากบ๊อบบี้คะ
นี่ มีอันหนึ่งที่บ้านนะลุงเล่นไปเล่นมาอันนั้นตรงนี้หักเลย ต้องเอาเชื่อมเชื่อมใหม่ถ้าลุงเจออีกจะซื้ออีกไหม
ครับครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศชาตินี้ถ้ายังไม่มีต้องซื้อหมด ผมอยากรู้ว่าประเทศไทยมีอะไรบ้างแล้วจะเอาไว้ให้คนรุ่นหลังไม่มีใครนึกถึงอดีตแล้วปัจจุบันนี้เป็นยังไงและอนาคตจะเป็นยังไง
ไม่รู้
อนาคตมันมันต้อง
อยู่ตรงนี้
อยู่ที่ปัจจุบันนี้
จ้ะ
ปัจจุบันนี้ดีไหม ถ้าดีแล้วอนาคตจะดีครับไอ้สิ่งเหล่านี้
จ้ะ
จะปลูกฝังความรู้จักตัวเอง รู้จักชาติของตัวรักบ้านเคารพบรรพบุรุษ ตัวของตัวคนไทยเรายังคงอยู่ถ้าสนใจในสิ่งเหล่านี้นะครับ
หากไม่มีวันวานวันนี้ก็คงไร้คุณค่า อยากให้มีพรุ่งนี้ ที่ดีที่งามยิ่งกว่า ดังเป็นของขวัญของกาลเวลาไตร่ตรองพินิจพิจารณา ให้เรารู้รากรู้เงารู้ตัว
ตอนลุงเห็นเด็กเข้ามาเยอะๆรู้สึกยังไง
ดีใจครับ
รู้สึก ดีใจ
ครับดีใจที่เราได้ถ่ายทอดไอ้ความเป็นตัวเราให้เขาให้ชมฟรีมายี่สิบปีไม่เก็บค่าใช้จ่ายอะไรเลยและหมดทุนพิพิธภัณฑ์นี้มันเลี้ยงตัวเองไม่ได้
จ้ะ
นะครับ
ในที่นี้เราลุงจ๋าลุงใช้พนักงานทั้งหมดกี่คนดูแล
เออเออเออครับ รวมแล้วสิบคนครับ
อืม
ค่าใช้จ่ายเยอะไหมลุงแต่ละ
คน ครับ
เยอะต่อเดือน
เดือน
เยอะครับเดือนละหลายหมื่นครับ
เนาะ
นะเวลานี้ก็ปรับปรุงเรื่อยก็ต้องควักเงินส่วนตัวนี่มาปรับปรุงครับ
ลุงจาเนี่ยแกบอกว่าหมดเงินไปกับพิพิธภัณฑ์นี้นะครับเป็นล้านๆได้ละมั้งแต่อย่าถามว่าจำนวนเงินที่แน่นอนเนี่ยเท่าไหร่เพราะว่าคุณลุงเนี่ยเขาไม่ได้จดเอาไว้เขาถือสโลแกนที่ว่าไม่อยากจดจำเพราะว่าทำเพื่อชาติแต่อย่าถามว่ากี่บาทเพราะเดี๋ยวโดนพิฆาตจากภรรยา
เคยนับไหมคะเคยนับไหม
ไม่ได้นับครับ
ไม่นับไม่นับอะค่ะ
ผมไม่ต้องการเป็นหลักฐานว่า แม่บ้านจะรู้เพราะว่าเขาเสียใจครับ ซื้อมากแล้วห้ามไม่ฟัง
เมื่อก่อนทำไมถึงห้ามคะป้าขา
ลูกเยอะค่ะกลัวไม่มีให้ลูกเรียนค่ะเห็นรถมาส่งเยอะใจหายร้องไห้เลยค่ะกลัว
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
ก็กลัวไม่มีลูกกำลังเรียนหกคนนะคะ
โอ
โอ้
้
ยเรียนเป็นแถวเลยซื้อเยอะ
ซื้อเยอะไงน้ำตาไหลเลยห้ามไม่ฟัง
ค่ะ
เขา ร้องไห้เสียใจแล้วเราก็กลุ้มใจนะครับกลุ้มใจด้วยเราก็
กลุ้มใจด้วย
ต้องมานั่งสนามเนี่ยแล้วก็กอดเอา ยุงกัดแย่
ป้าตอนลุงเห็นร้องไห้อ่ะลุงหยุดซื้อไหม
พักหนึ่งค่ะ
พักหนึ่ง
หยุดเดี๋ยวใหม่
กี่ กี่วันกี่เดือนกี่อาทิตย์
เดี๋ยวใหม่เลยค่ะไม่ไม่ได้นับค่ะ
ไม่ได้นับ
คุณผู้ชมค่ะถ้าอยากจะประทับใจและมีความสุขเหมือนเรามาเลยที่พิพิธภัณฑ์ของลุงจ๋านี่แหละหาไม่ได้ยากเลยคุณผู้ชมเข้ามาในพิษณุโลกนะทุกคนรู้หมดวันนี้ขอบคุณลุงจ๋ามากๆขอบคุณ
ใช่
ค่ะ
ครับคุณครับ
ป้าด้วยที่ให้พวกเราเข้ามา
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
จากพิพิธภัณฑ์นะครับคู่เลิฟก็พาคุณผู้ชมเนี่ยมาด้วยกันเลยมาที่ริมแม่น้ำน่านนี่ศูนย์กลางการพักผ่อนยามเย็นๆดูดิครับแหมมีคนมาออกกำลังกายกันเพียบเลยแหมแล้วจะพลาดได้ไงล่ะครับโอ้โหมาได้เวลาแบบนี้ก็เอาเลยเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าเตรียมยืดหยุ่นร่างกายเต็มที่
ชีวิตก็ดูชิลๆนะบ๊อบบี้ชาวพิษณุโลกยามเย็น
ดูดิ เล่นตะกร้อ
เออ เออดูสิดูสบายเพลินๆดีค่ะ <laughs> พลิ้วพลิ้วพลิ้ว
ฟิว
เฮ้ย
ใส่เอว
เออ
ริมแม่น้ำน่านเป็นศูนย์รวมของคนทุกเพศทุกวัยเด็กวัยรุ่นก็มารวมตัวกันเล่นสเก็ตบอร์ดแหมนี่บางคนมาปั๊บนี่คว้าจักรยงจักรยานมาโชว์อีกต่างหาก
ว้าวดีค่ะ
ครับ
เก่งมากเลยบูม
ว้าว นี่บูมเล่นเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เริ่มเล่นตอนอายุสิบห้าปีครับ
และตอนนี้
ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
ทำไมถึงชอบอ่ะ
มันมีเอกลักษณ์ในตัวของมันครับ แล้วก็หลงใหลในความท้าทายในในกีฬาประเภทนี้ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมเราคิดว่าเราขี่จักรยานเป็นแล้วก็เจ๋งแล้วไงแต่อันนี้แบบโอ้โห
ใช่ รู้ไหมตอนนั้นเป็นวัยรุ่นอยู่เขา
บ๊อบบี้เล่นเป็นไหม
ฟรีสไตล์แบบเล่นบนสเก็ตบอร์ด
อ๋อ
อ่าไม่ได้เล่น bike ไม่ได้เล่น
ก็เป็นแชมป์นะก็เป็นแชมป์
bike พี่แชมป์เคยแข่งที่ไหนบ้าง
ครับ ก็อดีตแชมป์โลกปี สองพันเก้า ที่ประเทศเยอรมันครับ งาน บี เอ็ม เอ็กซ์ World ครับ
ถ้าเป็น flatland จักรยานต้องพิเศษ
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหมก็ต้องมี peg peg ด้านหน้าใหญ่ๆหน่อย
ครับ จะสำหรับยืนเล่นท่าอะไรครับ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าใส่เบรกคือสายเบรกจะร้อยเข้ากับรูตะเกียบด้านหน้าครับเวลาเราหมุนข้ออย่างเงี้ยก็
อ๋อ จ้ะ มันจะได้หมุนไปได้
สายสายเบรกจะไม่พันครับ
ไม่พันไม่พัน
คันหนึ่งกี่ตังค์อ่ะ
ประมาณสี่ห้าหมื่นครับ
เห็นน้องบูมเล่นเนี่ยดูน่าสนุกนะครับพี่บ๊อบบี้เอาอีกแล้วครับแหมสามีพี่หนูแหม่มแจมอีกแล้วขอโชว์สักท่าสองท่ามันจะเป็นอะไรแหมคนกำลังเยอะ
ถ้า balance ตัว
ไม่ ชอบด้วยให้ทำ
ไอ้ท่าที่แบบจับแบบนี้
โอ้ยจะไหวเหรอพี่ผมว่าให้น้องบูมเนี่ยก็เล่นโชว์ดีกว่า ขี่จักรยานโชว์คงไม่รุ่งพี่บ๊อบบี้ก็เลยหันมาขี่สามล้อโอ้ยแถมอีกล้อหนึ่งพาพี่หนูแหม่มภรรยาสุด love ไปหาอะไรเย็นๆดื่มที่ริมแม่น้ำกันดีกว่าครับนี่ร้านนี้เขาเก๋ด้วยนะเนี่ยตกแต่งร้านเป็นเรือนแพ
โอ้
เออ
อันถึงแล้วแม่
โอเคจอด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 นี่แหละนี่แหละร้านนี้แหละร้านนี้แหละเดี๋ยวพักกินกาแฟก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เติมสินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ร้านน่ารักมากพี่เติม
น่าแวะเลยเดี๋ยวนี้นะ
เออ ทำไมความตั้งใจทำไมให้มันทำเป็นแบบนี้อ่ะ
ก็มันเป็นสัญลักษณ์เรือนแพของพิษณุโลกครับ
จ้ะ
เขายกแพจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนอยากให้เป็นแลนด์มาร์คของพิษณุโลกใครเข้ามาในพิษณุโลกเนี่ยนอกจากไหว้หลวงพ่อแล้วเนี่ยก็แวะเข้ามาที่นี่
แวะมาที่นี่แล้วเป็นไปตามที่เราอยากให้เป็นไหมเล่า
กำลังเป็นครับพี่
อ๋อเหรอเห็นบอกว่านักศึกษาเองก็เข้าแวะเข้ามาที่นี่หลังเลิกเรียนก็เยอะเหมือนกันเข้ามาทำอะไร
เยอะเหมือนกันครับ ตรงเรือนกลางของผมเนี่ยเขาจะจัดเป็นนิทรรศการพวกนักเรียนนักนิสิตนักศึกษาเนี่ยเขาจะรวมทีมกันเช่นก่อนหน้านี้ก็เป็นพวกชมรมถ่ายรูป
จ้ะ จ้ะ
ถ่ายรูปพิษณุโลกว่าเออบรรยากาศเป็นยังไง
อืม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 
แล้วดูอีกห้าสิบปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไง
จะเป็นยังไงแบ่งเป็นกี่ส่วนบ้างคะ
ส่วนนี้เป็นส่วนกาแฟแล้วก็ด้านในครับเป็นแกลเลอรี่
อืม
อ๋อ
นี่ครับก็จะมีงาน painting งานสีน้ำสีน้ำมัน
คู่เลิฟตะลอนทัวร์
ไปด้วยกันไปไหนไปด้วยเราไปด้วย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเห็นฟิล์มชอบนั่งที่นี่
สวัสดีครับ ครับ
มันทำอะไรที่นี่ปกติ
อ่าชอบมานั่งทำงานที่นี่ครับแบบมันมีบรรยากาศแบบทำงานที่ดีล้อมรอบด้วยงานศิลปะ
ครับ
ฮะ
งานฟิล์มเคยติดในรูปตรงนี้ด้วยป่ะ
ยังยังครับฝีมือยังไม่ถึงขั้นนี้เลยครับยากมาก
อ๋อ ฝึกไว้นะ
<laughs> ฝึกไว้ครับมานั่งซึมซับเผื่อได้ขึ้นที่นี่สักครั้งนึง
ตอนนี้เราพักให้คู่เลิฟนั่งชิวๆดื่มน้ำกันแวบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้า <laughs> มีโชว์เสียวๆ <laughs> ที่พี่บ๊อบบี้เราต้องลงทุนโชว์เอง